ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่ 2 กันยายน 2566 เนาะค่ะเนาะ หลังจากที่มื้อวานนี้ รัฐบาลไทยออกไปแล้ว ลาวพัฒนาออกไปแล้ว รัฐบาลไทยออก 478 ล่าง 91 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ในความที่บ่ค่อยได้มาจับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยเท่าใด เลยบ่ได้วิเคราะห์ เลยบ่ได้หยังจักเทื่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อคืนนี้มีเวลาก็เลยได้มานั่งวิเคราะห์ย้อนหลัง วานแอดก็ได้นิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ นั่งวิเคราะห์ย้อนหลัง เลขเข้ามาตั้งแต่งวดวันที่ 1 กรกฎา จนฮอดมื้อวานนี้นะคะ 1 กรกฎา ตัวเลขแนวทาง ตัวเลขแนวทางมี โอ้ 16 กรกฎาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอโทษ 16 กรกฎา ตัวเลขแนวทางมี 70 แล้วก็ 30 70 กับ 30 ปรากฏว่าเลขที่ออกคือ 30 สูตรของแอดเฮ็ดมาได้ 70 กับ 30 เนาะค่ะ วันที่ 16 กรกฎาเนาะค่ะนี่เนาะ ออก 53 530 กับ 62 พอวันที่ 31 กรกฎา เฮ็ดได้ 43 43 53 สองตัว 43 53 สองตัว ปรากฏว่าเลขออก 453 เลขล่าง 11 พอวันที่ 16 วันที่ 16 มีเลขสองตัวคือ 72 82 เลขที่ออกคือ 782 เลขที่ออกคือ 782 พอมามื้อวานนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อวานนี้ วิเคราะห์ออกมาได้ 78 กับ 88 ปรากฏว่าตัวเลขแนวทาง เข้า 478 กับ 91 สำหรับงวดนี้เอามาเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดเอาตัวเลขแนวทาง ให้ท่านผู้ชมได้เห็นสามงวดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวด 16 กรกฎา 3070 เลขที่ออกคือ 30 530 งวด 31 กรกฎา 58 53 43 เลขที่ออกคือ 453 กับ 11 งวดเมื่อกี้นี่ 78 กับ 88 เลขที่ออกคือ 478 กับ 91 สำหรับงวดนี้ สำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับงวดนี้ตัวเลขแนวทาง เด่นบนคือ 7 นะคะ เดี๋ยวเปิดสูตรประกอบพร้อม บนคือ 7 นะคะท่านผู้ชมค่ะ บนเด่น 7 จับคู่ได้ 17 27 37 17 27 37 ท่านผู้ชมก็พิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางที่ผ่านมาก็บ่พลาดจักงวด ตัวเลขบ่หลายตัวพร้อมกับท่านผู้ชมค่ะ เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะคะ เป็นตัวเลขที่น่าสนใจ แอดเพิ่งได้มานั่งวิเคราะห์มื้อคืนนี้กับเช้านี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ วิเคราะห์ตัวเลขแนวทาง เพราะว่าบ่ได้จับรัฐบาลไทยมาโดนโดนแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่งสิมานั่งวิเคราะห์ ก็มีประมาณสองสามสูตรนะคะ มีประมาณสองสามสูตร มีประมาณสองสามสูตรที่ผ่านมาก็เข้ามาตลอดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตั้งแต่งวดวันที่ 16 กรกฎาคมเป็นต้นมา 16 กรกฎาคม 31 กรกฎาคม กับวันที่ 1 กันยา ตอนนี้ 16 กันยา 16 กันยาสิเป็นหยัง ท่านผู้ชมนำตัวเลขแนวทางที่แอดให้นี่ไปพิจารณาจองสลากของรัฐบาลไว้เลยนะคะ จองลอตเตอรี่ไว้เลย เพราะว่าเลขที่แอดเฮ็ดมาตลอดนี่เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 เพราะฉะนั้นก็บ่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดเนาะค่ะเนาะ เป็นท้ายรางวัลที่ 1 แอดก็จะไปหาไว้คือกัน แอดก็จะซื้ออันเป๋าตัง ลอตเตอรี่ในเป๋าตังไว้ เพราะว่าใบละ 80 เองค่ะท่านผู้ชมค่ะ ใบละ 80 เองนะคะ ท่านผู้ชมก็พิจารณาตามนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไว้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอไว้เลย เอา แอดใจแคปไว้เบิดเลย ท่านผู้ชมจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเนาะค่ะเนาะ ข้อมูลในการตัดสินใจ ตัวเลขแนวทางที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตั้งแต่งวด 16 31 1 กันยา เข้ามาตลอด เข้าก็เข้าตรงๆ เข้าตรงๆ เมื่อค่ามันเดินต่อไปจน 10 20 งวด ไทเฮาก็สิได้มีเงินใช้พอสมควรอยู่เนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม ก็ท่านใดที่เข้ามาพบมาพ้อคลิปนี้ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ตัวเลขแนวทางที่แอดวิเคราะห์มานี่ ที่ผ่านมาก็เข้าดีมาตลอด งวดนี้สิเป็นจั่งใดเฮาพิสูจน์ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ทั้งนี้และทั้งนั้นไปจับจองลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ 17 27 37 17 27 37 ตามที่จริงแล้ว มันจะตัดเหลือตัวเดียว แต่ว่างวดนี้แอดคิดว่าตัดบ่ได้ เพราะว่าถามว่าเน้นตัวใด เน้น 27 เน้น 27 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ถามว่าเน้นตัวใด เน้น 27 17 กับ 37 ก็เอาไว้คือกัน แต่ว่าตัวเน้นๆ คือเน้น 27 เนาะค่ะเนาะ เน้น 27 งวดเมื่อกี้นี่เน้น 78 ก็ออก 78 งวดก่อนพุ้นเน้น 43 กับ 53 ก็ออก 53 งวดก่อนพุ้นเน้น 30 ก็ออก 30 เอาท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งตัวเลขแนวทางที่แอดให้มาก็เป็นเพื่อให้ท่านผู้ชมไปเป็นแนวทางแค่นั้น แต่ก็บ่อยากให้พลาดไปซื้อลอตเตอรี่ จับจองลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะเนาะ 17 27 37 เน้นๆ คือ 27 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางที่แอดให้มานี่ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนได้นำไปพิจารณา ได้นำไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เฮาบ่ได้ส่งเสริมให้ไปเล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้นเนาะค่ะเนาะ ไปจับจองลอตเตอรี่ไว้เพื่อได้รางวัลที่ 1 แอดก็จะไปซื้อในเป๋าตังคือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นรัฐบาลไทยต่องวดที่แอดได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณา ที่ผ่านมาเข้าดี งวดที่สิถึงนี้สิเป็นจั่งใด เฮามาพิสูจน์ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ไผได้รางวัลที่ 1 ไผได้สองตัวสามตัวก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ เอา ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาและแชร์ไป ที่เข้ามาและกดติดตามไว้ เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ตัวเลขแนวทางที่แอดเอาลงใหม่ๆ เด็ดๆ ก็คือท่านผู้ชมจะได้รับชมเลย ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามมาตลอดเนาะค่ะเนาะ โชคดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ